ปริวาสเนี่ย มันเป็น มันเป็นโทษที่ตัวเองสำนึกบาปและกระทำ ปกปิดอาบัติไว้กี่วันก็ใช้คืนอยู่ตามจำนวนที่ปกปิด แล้วก็เผื่อไปอีกวันหนึ่งเผื่อขาดเผื่อเหลือ ปกปิดไว้เดือนหนึ่งก็ต้องอยู่ปริวาสเดือนหนึ่งปกปิดไว้ปีหนึ่งก็ต้องอยู่ปริวาสปีหนึ่ง
อืม
ส่วนมานัตเนี่ยมันเป็นโทษทัณฑ์ที่พระภิกษุท่านเป็นผู้กำหนดคือคือผู้ลงทัณฑ์ให้ฉันทานุมัติว่า ต้องอยู่ให้ครบหกราตรีก่อนหลังจากอยู่ปริวาสแล้วจึงจะมาขอมานัต
อืม
ขอปฏิบัติเรียกว่าวุฒานวิธี หรือวิธีที่จะ กำจัด อคติกำจัดอกุศลกำจัด มิจฉาทิฏฐิในตัวเองอ่ะ ซึ่งมีหลักที่พระสงฆ์จะต้องให้ให้เธออยู่กรรม หกราตรีส่วนปริวาสเป็นเรื่องของ
อืม
พระ ภิกษุผู้กระทำผิดและสำนึกเอง ขออยู่เอง
อืม
แต่มานัตเนี่ยเป็นเรื่องพระสงฆ์สั่งให้อยู่
ปู่ครับแล้วถ้าเกิดว่า พระภิกษุสงฆ์ที่ปกปิดไว้แล้วไม่ยอมมาเอ่อสำนึกผิดนะครับ
เรามันก็มันก็กินไปอย่างนั้นน่ะ อาบัติตัวอาบัติมันก็กินไปเรื่อยข้ามภพข้ามชาติแต่พระบางรูปเขาก็เขาไม่ได้เป็นอาบัติเขาก็ไปอยู่เพราะเขาไม่รู้ว่า
ครับ
อดีตชาติเขาเคยทำผิดอะไรมา
อืม
เขาอยากอยากจะทำให้ให้ศีลแจ่มใสผ่องใสผ่องแผ้วการไปอยู่ปริวาสก็เป็นเรื่องดีนะเพราะว่ามันทำให้ ให้เราได้เรียนรู้ ตัวตนของเรามันคือละอาย หลักการอยู่ปริวาสเบื้องต้นเนี่ย ผู้ละเมิดอาบัติก็คือต้องมีความละอายหิริ ความละอายชั่วโอตปะความเกรงกลัวบาปก่อน หลังจากละอายแล้วแสดงให้เป็นที่ประจักษ์แก่หมู่สงฆ์ พระสงฆ์เห็นว่าเออควรยกขึ้นสู่ อัมพานเรียกว่าสวดอัมพานก็คือมันปัตประพฤติอุฏฐานวิธีคือมานัตตะเป็นภิกษุมานัตตะ
มานัตตะ
ให้พระสงฆ์เป็นผู้สวด ไม่ใช่ใครคนใดคนหนึ่งเป็นผู้สวดอนุญาตเอาละ อยู่ครบ มานัตแล้วก็ มาสวดออกมานัตเออเรียกว่าสวดอัมพาน สวดออกมานัตก็ พระสงฆ์ก็เป็นผู้สวดให้อีกที่รับรู้กันแต่อีตอนไปขอปริวาสอ่ะไม่จำเป็นต้องพระสงฆ์ แต่ส่วนใหญ่เขาก็จะนิยมเอาพระภิกษุตั้งแต่สี่รูปขึ้นไปขออยู่ปริวาสแม้นแม้นไม่มีครบสี่รูปสองรูปสามรูปก็ขออยู่ได้ปริวาสแต่เวลาขึ้นมานัตไม่ได้ ต้องเกินกว่าสี่รูปขึ้นไปต้องใช้อำนาจสงฆ์เป็นฉันทานุมัติ อยู่ปริวาสเนี่ยภิกษุอนุมัติได้ แต่เวลา เข้าสู่มานัตแล้วเนี่ย ต้องให้หมู่สงฆ์เป็นผู้อนุมัติ พระภิกษุปกตะก็จะถูกยกเลือกคัดขึ้นมาว่าใครมี ความรู้ความสามารถ รู้จักบุพกิจแห่งการปริวาสและมานัตเขาก็จะยกให้เป็นอาจารย์กรรม คือผู้ควบคุมการถือ การอยู่ปริวาสและก็มานัต เราจึงเรียกอาจารย์กรรมอาจารย์กรรม